มดข่าวพาเพลิน สวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน ช้างศึกพลาดท่า บุกพ่ายเติร์กเมนิสถาน หนึ่งต่อสาม ร่วงอันดับที่สอง เอเชียนคัพ สองพันยี่สิบเจ็ด รอบคัดเลือก การแข่งขันฟุตบอลเอเชียนคัพ สองพันยี่สิบเจ็ด รอบคัดเลือกกลุ่ม ดี นัดที่สอง เมื่อวันที่ สิบ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ทีมชาติไทยอันดับที่ เก้าสิบเก้า ของโลก บุกไปเยือนทีมชาติเติร์กเมนิสถาน อันดับที่ หนึ่งร้อยสี่สิบสอง ของโลก จบลงด้วยความพ่ายแพ้ด้วยสกอร์ หนึ่งต่อสาม โดยมีโอกาสลุ้นจากสุภชัยใจเด็ดแต่ว่าติดเซฟผู้รักษาประตูเติร์กเมนิสถาน ได้ประตูขึ้นนำหนึ่งต่อศูนย์จากมิฮาอิน ติตอฟ ยิงสวน มือของปฏิวัติคำไหม นาที สามสิบห้า วรชิต กนิษฐ์ศรีบำเพ็ญเปิดบอลให้สุภชัย โมงตีเสมอ หนึ่งต่อหนึ่ง นาทีที่ สามสิบเจ็ด เติร์กเมนิสถานนำขึ้น สองต่อหนึ่ง จากยาสซาปามัมเมโด นาทีที่ หกสิบหก นะคะ เติร์กเมนิสถานหนีห่าง สามต่อหนึ่ง จากมาเคน ซาปาโล ยิงเข้าประตูจากการเตะมุม จบเกม เติร์กเมนิสถานเปิดบ้านชนะไทย สามต่อหนึ่ง สำหรับเอเชียนคัพ สองพันยี่สิบเจ็ด รอบคัดเลือกนะคะ จะนำทีมแชมป์กลุ่ม หก กลุ่มผ่านเข้าไปเล่นรอบสุดท้ายที่ประเทศซาอุดิอาระเบียค่ะ โปรแกรมหน้านะคะ ทีมชาติไทยจะเปิดบ้านพบกับไต้หวันในศึกเอเชียนคัพ สองพันยี่สิบเจ็ด ด้านความคิดเห็นโลกโซเชียลออกมาวิพากษ์วิจารณ์ค่ะ เช่นบอกว่า เข้าใจครับนักเตะไทยไม่ชินกับหญ้าเทียม ให้โอกาสมาแก้ตัวที่กรุงเทพมหานครสู้ๆครับไทยแลนด์ เม้นนี้ขอฝากถึงมาดามแป้งด้วยนะครับ รีบเอาออกเลยนะครับ ไม่ไหวแล้ว โคม่าแล้ว โค้ชเองชอบดูถูกนักเตะเก่าๆว่าอายุมากแก่แล้ว เห็นความสำคัญของนักเตะเก่าๆ ไปตัดโอกาสเขาไม่ให้มาเล่นน่าเสียดาย เช่นธีรศิลป์แดงดายังไงก็ยังมีเขี้ยวเล็บอยู่ โค้ชนี่ดีพอแล้วใช่ไหม ครองบอลไม่เก่งแต่ว่าโค้ชจุดๆๆเลือกเขี่ยบอลไปไปมามาสวนกัน ความสามารถเฉพาะตัวนักกีฬาไม่ถึงมาตรฐาน ความสามารถในการครองบอลไม่ถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ผิดพลาดทุกอย่าง รู้ว่าแข่งหญ้าเทียมแต่ไม่ซ้อม หรือว่าอุ่นเครื่องหญ้าเทียมจัดตัวไม่ตามฟอร์ม สิบเอ็ด ตัวหลักไม่นิ่ง เปลี่ยนไปเปลี่ยนมา ลองทีมไปมาอยู่นั่นแหละ โค้ชเองขี้เกียจซ้อมก็เป็นอย่างนี้แหละ จับมาคุยกันแค่ สามสี่ วันก็แข่งเลย ขาดอุ้มแบงค์ เช็ค มินเคสัน เตอร์ เข็มดีมีผลมากๆเลยนะ แบบนี้หรอจะไปบอลโลก ฮ่าฮ่าฮ่า ขอขอบคุณข้อมูลจากที่นี่ ดอท คอม ค่ะ
ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ